เอาไป
สวัสดีครับผม หาได้อยากแล้วกินเรื่องครับ อยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างนะครับเด้อ ป้าทั่วรถไทยเกาหลีครับผม รถเกาหลีแหละผมมาขายของไทยครับ
อันออกกล้อง
รถเกาหลีนะครับ
อย่ามาถ่ายเมียเด้อ
มาเบิ่งเบิ่งสินค้าเลยครับเบิ่งต้นสินค้าเด้อ งานนี่งานนี่เพิ่นสิพาจูบ่นี่ เห็นไหม พาจูงานบ่นี่
แมนครับจูจูจูอยู่นี่ครับ
จูจูเลย
จูพี่จูพี่ครับ
จูเนี่ยครับ
โอ้
โอ้
ต่ำเมืองบางกันนะ
อืม
โอ้ มึงดู เนี่ยไม่ไม่ แดงแดงๆครับ
ครับผมโอ้ย อืม ผมตายใหญ่วะ บ่ผมหรอกครับเนาะ เอา
อืม
อืม
อ๋อไทยได้อยู่เนี่ยเรา
จุกกุ้มเห็นใช่ไหม
อ๋อมีมีเนี่ยครับคนตุ่มคนโฮมมาไหน
บ่ได้ เดี๋ยวหรอก
เป็นกำลังเรียกของ
พอแล้ว
เป็นกำลังเรียกของ
พี่สุราพี่ออกมาครับ ฟาดเลย สุราครับ
ข้าวเรายกขวดนึง
คิดหน้าบ่จังไดนั่งมืออื่นมืออื่นเลยจังสิมากินของ สวัสดีค่ะ
ของมือเลยพี่
เดี๋ยวเรากลับมาซื้อของนะครับ
สุราบอสุราบเลย
ยายยายจะเอาไก่เหนียวหรือไก่อันเนี้ย
เรือสิเรือเอา เรือเอาโลนึง
เอาลูกนึงใช่ป่ะเอาตามต้นดิน
บ่เป็นหยังบ่ซีเรียสบ่ซีเรียส บ่ทันสามตัว ซีเรียสคันเพิ่นมาอีกก็สิบ่ได้มาแล้วคันสิบ่หมด
ของขายครับของขายเยอะแยะเยอะแยะ
ของขายครับ
กันยิ้มหนาว
ขนมยังปรุง
เราเรา
ยังปรุงมีแต่ของไทยนะครับ อันนี้กันแนวเมาแนวมึน อันนี้ก็น้ำอัดลม ผลไม้กระป๋อง หน่อไม้ก็มี
มาเด้อลงพักหน้าหน้านี่ครับ
กำลังไล่ของอยู่
เต็มนึง
เอ้ยไอ้ไฟเลยครับ
บาวนุก็จะไปเฮ็ดโอต่อครับบาวนุ บาวนุไปเฮ็ดโอต่อแล้วครับผม นี่แหละครับบักฮุงบักแตงครับผม นี่บักฮุงบักแตง ฮุงก็มีหลายราคาครับ แปดพัน บักฮุงครับแปดพันก็ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบครับหน่วยนี่ หมื่นหมื่นวอนครับ <laughs> เบิ่งเอาโลดเพื่อจะได้กินบักฮุงครับ
พอเจ้าถ้าใส่ต้มนี่แล้วเอาเลือดแต่ใส่มันก็ผีต้ม ต้มเปื่อยๆแล้ว
นี่ครับไผมักเนื้อ
แม่น
เนื้อครับเนื้อเสียด เนื้อเสียดเนื้อบ่เสียดมันยังแง่ในหั่นโอ้ ดุนครับเถอะ
เบียร์ ตกมา
หกหมื่น
โอ้มืออื่นเด้เอาไปอีก
เป็นหมื่นหนึ่งพัน
ขอบคุณครับ
เด้ไม่กินเขา
น้ำปรุงน้ำปลาเอาบ่
ผู้ใส่กระสา
เอาลงมาน้ำปลา
เอาไว้กระตา ป่ามันคิดเงินโอ้ย
มีอยู่
บ่
ยืนไงกระตาไหน
มันยังไงนี่หัวหมูบ่
พี่พี่พี่
มีเบิดครับของอยากของกิน
ใช่จะ
เดี๋ยว
ฮะ
มันสามสองหมื่น
อีปอ
ไอ้บัวลงมาเดี๋ยวมัน
ที่ตกของมันเหลือ
เดี๋ยวขวดนึงเลย
คันเขามาอีกกะสิบ่ได้อีกแล้ว
ยังบ่ได้จมยังเยียกบ่ได้
บ่ว่าบอกให้กันซื้อไก่สามโตแล้วว่าสิบ่ทันสองเท่าน่ะ คันเขามาอีกกะสิบ่ได้มาแล้ว
เอาแม่มาปลากระป๋องครับ ปลากระนั่นไหมปลากระป๋องไหม ไม่เห็นบ่หั่นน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 ั่น
ก็จะเนี่ย
เออ
สี่พัน
สี่พันบักเสือสี่พัน
โอ้ยใส่เนี่ยเด้อครับกล้อง หาอยู่หากินครับ หากินง่ายๆครับ จับเอาจับเอาแล้วก็ บ่มีเงินก็เซ็นครับ
ตู้นี่กับบ่ได้กินหันแต่เอาสิเอา
เพิ่นให้เซ็นอย่างเดียวครับดิ เงินสดเพิ่นบ่มักครับ
ผู้หลับ จักแสน
กับข้าวกับนี่ได้ละนะ
ก็หน่อยแถมหมดตัวมัว
ฮะ
บอกว่าเกียรแปด บอกเกียรแปดเท่าไหร่เดียว ก็เอาอยู่พอดี
มีอยู่เลยล่ะ
ดีงัวดีควาย
คือหอมแดงที่อยู่บ่
บ่ได้ไปตำบ่บ่
เอาบ่
เอาไปต้มบ่อเลยพี่
ผู้หา
ไปทอดได้ละบัด
ครับนะ
ที่หลับ คนหนาวก็ใส่เสื้อ แม่นของเก่าบ่ เอาเนื้อบ่ก็
เนื้อเสียบไหม
น่าเกลียดไป
เอาบ่น้ำตา บ่น้องแย่อัน
เอาสิ
บ่อันนั้นเนื้อลาบตั้งหากเนื้อเจ๊ตั้งหากลาบตั้งหากเลย
เมียคอเมียคอ
นี่อยู่ไหม
โอ้แล้วผ้ายางสวย
จุคอยเขากินแล้ว กินเขาเดี๋ยวคอยเก็บห้องเลย
จักแสน
ก็สิเนียน ไปไปใส่แกงใส่กินกับต้มมะม่าไปพุ่นละ
ก็เย็น
จะต้องขึ้นบอกว่าเออมันนี่เปิดดูแบบว่า
โอ้เขาเจ้าอันนี้
พ่อค้าเพิ่น
กินไว้คนหิวข้าว
พ่อค้าเพิ่นก็หิวเขาวครับ
น่าจะเว้นเลย
คุณเปย์บ่มีมันบ่
ดูกันนะครับกากหมู สองหามั้งครับนี่
เอากากหมูเอากากไก่
กากไก่บ่มี
บ่แซ่บ
มันแค่เนาะ
เบิ่งห่อสมครับผมสมหมูสมเนื้อสมหยังมีครับ มีเบิดครับ
หวาน เสือแล้วเนี่ย
เอาแม่มะเขือก็ได้
เอาไปใช่ยังไง
เอาไปกินกับตำหุ่งไหมเอาเนี่ย เอาให้เอาเนี่ย
อุ้ยด่าไก่ผมที่เต่า
ฮะ ไอ้จะกินดอก
บ่บ่
ย่างทานล่ะ
หอมเปรย์บ่
หอมเปรย์บ่มี
มันทอดแบบเป็นทั้งเหลือทั้งนั่นหรอถ้าถ้าไปย่างอ่ะมันย่างคนละอย่างเลยพี่
ใช้เครื่องนุ่มมันถือหวานแต่หัวขึ้นมาเนาะ
ฮะเทียมย่างเลย ก็ไปเอาพวกนี้ก่อน
ว่าเสียไป
พวงนมมีบ่เนาะพวงนม
มันนั่นงามอยู่
ม่ามบ่น่ะ
ม่วนนั่นนะ
หยังเนาะนี่เนาะ
แซ่บม่วน
นี่ ตีนกุ้งตีนไก่ครับผม มีเวิดใส่ส่งใส่ใส่ มีเวิดครับ คือย่านบ่คืออยู่เด้อพวงนมนี่
ก็มันก็
หึ นี่บ่
นี่นี่เออ
โอ้นี่ก็ ย่อหมูครับ <laughs> หมูย่อย่อหมูของเกาหลีครับอันนี้ของเกาหลี มีฮอดโลโก้ไทยหมูยอ
ของไทยของไทยตัว เขาส่งมาอืม
โลโก้เกาหลีกับแม่ติดพร้อม
เอาคู่ป่ะ ได้อ่ะคู่อ่ะ
พิมพ์ลงเลยครับ
ก็สิบ่ได้ไปเนาะโอเคแบบนี้ มันแผนมันสิไปโอเคดิ จะสิบ่พาไปเด้อเด้อบัดนี้โอเคเนาะ
ผักกุ้งผักกาดเนาะบรรยากาศครับผมคือของรถไทยครับยามค่ำ
พี่ร้านไหนยอจู่เนี่ยร้านไทยอ่ะ ร้านไหนชื่อ
มันมันหลายเลยบ่รู้
นะครับเนาะ
ผมเห็นผมเห็นอันนั้นไหม
ชมบรรยากาศครับพี่น้อง
ร้านไทยไหม
นี่แหละครับบัน พ่อค้าคนกะทิเช็คเช็คเช็ค ของไปเบิดจักหมื่นจักแสนจักวอนครับผม บ่มีเงินกับเส้นครับ ลงบัญชีไปครับ เนาะมันกำลังเคลียร์เป็นถุงเป็นถุงครับถุงไผถุงมันครับขั้วไผขั้วมัน นะครับเนาะ
บักแว่น
รับตัวเนาะคนโทรมาก็ได้เฒ่าแก่โทรมา ก็ครับ หนักเหมือนๆแน่เลยครับเด้ออย่างไรก็ฝากคลิปหนุ่มสกลคนสว่างครับผม
พวกมันอยู่ไหนพวกมัน
หาของกินกันครับบัดนี้เก็บบรรยากาศของรถไทยครับ
กอบกอบมันมาคนมาลง
ซอยจุครับ นะครับซอยจุเนาะ นะครับ ของเนาะตะละขั้วตะละขั้วครับผม ถุงดำไหมถุงดำมันครับ แล้วครับเนาะ นี่ครับ อืม
เอาเขาไม่เพื่อน
รถ